สิเขาบ่มาก็ยังฮ้อนอยู่ ตายตาย ร้อนจริงๆ สวัสดีค่ะวันนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกมาทักทายพี่น้องเก่าเด้อค่ะ ยายเพ็ญกำลังเห็ดดูเห็ดกินค่ะทุกคนเจ็ดเมนูลาบหมูให้คุณทิมค่ะ ยายเพ็ญน่ะเตรียมผักเรียบร้อยละผักสลัดเนาะค่ะเนาะเรามัก เนี่ยเรามักแบบกินอ่า กินลาบหมูแบบห่อคือเมียง <laughs> จัดสลัดไปให้ถาดหนึ่งแล้วค่ะเนาะไม่กันจะลงมือปรุงเลยค่ะทุกคนค่ะ ก่อนอื่นยายเพ็ญกับกราบขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกบ่ว่าสิอยู่ไกลอยู่ไกลยายเพ็ญกราบขอบคุณหลายๆค่ะทุกๆกำลังใจเด้อค่ะ ใส่หอมก่อนค่ะทุกคนค่ะ อืมยายเพ็ญน่ะปาดแล้วก็แช่น้ำไว้ย่านย่านแสบตาเนาะค่ะเนาะอืม เราจะหั่นใส่เลย หอม หอมแดงหัวใหญ่ ใส่ลงไป อันพวกป่าเนี่ยโอ้ยแสบเลยเนี่ย ปาดไม่ได้ ฮ้อนแห้งมือนี่ ฮ้อนจน โบจากพัดลมเลยค่ะทุกคนค่ะ ยายเพ็ญโบจากพัดลมเลย <laughs> ติดพัดลมตลอดเวลาเลย คุณทิมก็คือกันเนาะค่ะเนาะ คุณทิมย่างวนไปวนมาอยู่บนบ้านอยู่เนี่ย ฮัลโหลฮันนี่ ฮอนบอ เย้ ร้อนจริงๆจริงๆว่าสันว่า วิลลี่วิลลี่พะนะละว่า <laughs> ห่อนค่ะห่อนแน่ปวด หั่นพริกแดงใส่ก่อนค่ะทุกคนค่ะ บ่ใส่บ่แซ่บนะคนคุณทิมกินเผ็ดได้ อืม กินเผ็ดได้แน่ แต่ว่าบ่แม่นว่าเผ็ดจ้ามาก รสแบบ คนไทยคนบ้านเฮากินนี่แล้วก็กินนำบ่ได้ เฮ็ดแบบอ่อนๆไว้ พอดีตักให้เราก่อนแล้วก็มาปรุงใหม่ <laughs> ใส่พริกใหม่อีกรอบแล้วก็เนาะ ต้องเฮ็ดแบบนี้เอาค่ะทุกครั้งล่ะค่ะเวลาเฮ็ดลาบหมูก็สิเฮ็ดประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ ใส่พริกแบบอ่อนๆไว้ซะก่อน อืม มาปรุงเอาใหม่บัดหลัง เพราะว่ายายเพ็ญกับหลานสาวนี่กินอ่า เผ็ดอยู่ค่ะทุกคนค่ะ ลาบหมูถ้าบ่เผ็ดมันก็บ่แซ่บเนาะค่ะเนาะ สไปซี่อ่ะเนาะ
Medium.
Medium <laughs> มีการมา medium มาสั่น <laughs> พอดีมาสั่น <laughs> Not too much, not more. Come look. Maybe next time you can show me. Maybe next time you can show me how make ลาบหมู
No, I don't think I ever showed you how to make ลาบหมู
Yeah. เอ่อ come look ข้าวสวย Finish or not? โอเคอัน ใส่บักนาวก่อน เปรี้ยวว่ะ อย่าเปรี้ยวแห้งเนาะเบรกซะก่อน โอเคบ่โอเคบ่
Mm. Yeah, yeah, yeah.
Yeah. เอาสวัสดี เอฟ ซี คุณทีม
สวัสดีครับ Hello everyone, how are you?
โอเคคุณทีม and you?
Okay, hungry.
Hungry? Wait, wait, wait.
Uh, yeah, I'll wait.
หิว Wait. โอเค
That's a lot of brick.
ว่าหูคำอุ้ยเฮาผู้ใดล่ะ
Oh, <laughs>
ผู้ใดมา
Yam tried to go out. She's scared now.
ยะโอ้ยหมากระตกใจเจ้าของบ้าน หลานสาวยายเพ็ญน่ะ
You scared, Jam?
บ่เห็นหลานสาวยายเพ็ญพอเห็น
Close door.
พอได้เบิ่งหน้าคักเฮาเลยให้เลยค่ะทุกคนค่ะให้ถ้าเป็นคนแปลกหน้านี่อู้แลนแลนใส่เลยค่ะให้อยู่หมาพันธุ์นี่หมาฮักเจ้าของหั่นหอมใส่ก็เลยเวลาเรากินมาแน่เลยค่ะทุกคนกันพี่อยากสิเร่งมือจักหน่อยนะคะเนาะเพราะว่าปกติแล้วเราก็กินนั่นแหละค่ะห้าโมงถ้าจะเป็นน่ะบ่เฮ็ดเมนูนี้เราก็คือสิกินเมนูสลัดเรานะคะก็เผอิญว่าเรามักเมนูลาบหมูมื้อนี้เราอยากกินเนาะค่ะเนาะใส่หอมลงไปบ่มีผักสะระแหน่บ่มีผักสะระแหน่ค่ะทุกคนค่ะอืมหอมเปรย์ใส่หอมเปรย์สักหน่อยบ่รู้ว่าบรรยากาศที่อื่นเป็นจั่งใดน้อค่ะ มันร้อนอีหลีเด้อค่ะทุกคนค่ะจั่งใดก็ใจเย็นๆเด้อค่ะเด้อค่ะอากาศร้อนเนาะค่ะเนาะระมัดระวังค่ะระมัดระวังอากาศมันร้อน ชีจีนด้วย ผักชีจีนนี่ซื้อมาค่ะทุกคนค่ะ ซื้อมา ของแม่ยายเพ็ญอ่า บ่มีค่ะ อากาศมันร้อน ปลูกหยังก็บ่ขึ้นให้ อากาศมันร้อนแฮง ลงไป มีสลัดแล้วก็มีถั่วเนาะค่ะเนาะ ถั่ว กินกับ เดี๋ยวจะเป็นจะ ปรุงเลยค่ะทุกคนค่ะ ใส่ข้าวคั่วลงไป ข้าวคั่วตำเอง หอมละมุนละไมเลย ใส่ผงนัว พริกป่นใส่บ่หลายปานใดดอกค่ะ เพราะว่า อ่า ลาบให้เรา ตักก่อนเนาะค่ะเนาะ ตักให้เราแล้วแล้วสิใส่ใหม่ปรุงใหม่ คนค่ะทุกคนค่ะ โอ้ยหอม หอมละมุนละไมเลยทีนี้ หอมมาก มาทักมาทายเด้อค่ะเด้อ กับเมนูลาบหมู ใส่น้ำปลา เดี๋ยวสิเค็มเนาะ เครื่องซ้ำเลยทีนี้ลาบหมู ข้าวเราก็กินข้าวอ่าอ่าธัญพืชเนาะค่ะเนาะเป็นข้าวธัญพืช ที่มีเม็ดฟักทองมีเม็ด อย่างละมีเม็ดงา มีเม็ดเออหลายชนิดค่ะทุกคนค่ะธัญพืชผสมอยู่ในกับข้าวเนาะนั่นเนาะค่ะเนาะแล้วก็อ่าเราก็จะกินบ่หลายค่ะทุกคนค่ะน้อยนึงส่วนมากเราจะเน้นลาบหมูกับผักสลัดขอแค่มีผักสลัดให้เราหลายๆก็กินแบบนี้เนาะค่ะเนาะซิมก่อนค่ะทุกคนอืม
แซ่บบ่
เนี่ยเนี่ยมันยืนเป่าจะเป็น Come try โอเค or not? Come on มาซิมกันมาเสียบอมยืนเราหิวเนาะค่ะเนาะเป่ายายเพ็ญเลยยังไม่สิเลี้ยววะจี Right. What have to put here? Me? This small spicy too much or just okay medium or not?
More than medium.
<laughs> More medium.
Woo. Ah.
เอามาหลายเทียเดี๋ยวพ่อใหญ่เว้นเราไปกินถึงพริกเนาะพ่อใหญ่ What have to put little bit more?
I don't know. I don't know what that tastes like. I don't taste lemon though.
Too much lemon already?
No.
Really?
I like lemon.
Okay, I put more lemon. Not enough, yeah.
I like lemon.
โอเคบักนาวบ่พอทุกคนยายเพ็ญอ่ะบ่ใส่เหมือนยายเพ็ญยามันเปรี้ยวเกินเนาะ
Lime, lime, I'm sorry, lime.
หมอ
Up to you.
กินได้บ่นอบัดกินบ่ใหญ่เอ้ยฉันชอบมะนาวว่าซั่นว่าเอาคนกักแล้ว I think this little bit more really. Okay. คนเองเลยทุกคน โอเคบ่หาจานให้พ่อใหญ่โอเค
Hello. Yes.
Really?
Yeah. Perfect.
จานเรา perfect ว่าซั่นอืม
I'm telling you, perfect. Ready to go? I'm gonna go eat. กินข้าว
ว่าแซ่บนะทุกคนแซ่บมากใส่บักนาวลงไปน้ำปลาหน่อยนึงแซ่บมากว่าซั่น
<laughs>
<laughs> นี่ไปก็จะตักเนาะค่ะเนาะก็สิไปเสิร์ฟแล้วค่ะทุกคนโอเค you take this go.
สลัด โอเค And I bring ลาบหมู after and rice after. ก็ไม่ได้กินโชว์ด้วยค่ะเด้อมันนี่แหละค่ะทุกคนเมนูคุณทิมมักเนาะค่ะเนาะอาหารแรงนี่ค่ะ ของยายเพ็ญพร้อมเนาะค่ะเนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนนะคะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งเมืองนอกก็ขอให้รักษาสุขภาพเด้อค่ะ ขอให้มีแต่ความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ยสร้างหนึ่งแล้วเนาะ <laughs> เยอะมาก